ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
ข่าวทำบุญให้ทวด อายุ เก้าสิบแปด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกหลานเหลนของยายทวด คือนางมูล บุญเรา ได้พากันมาทำบุญรำลึกถึงบุญคุณของยายทวดมูล ที่ได้อุตสาหะเลี้ยงดูลูกหลานกันมาจนเติบใหญ่ ยายมูล บุญเราเกิด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยมีอายุครบ เก้าสิบแปด ปี ในเดือนมีนาคมนี้ เนื่องจากยายทวดมูล ได้ตั้งใจมาฝึกฝนปฏิบัติธรรมที่บวรลานนาอโศก การทำบุญครั้งนี้จึงไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อาหารที่นำมาเลี้ยงในงานฉลองยายทวดมูลอายุ เก้าสิบแปด ปี ในครั้งนี้ จึงเป็นอาหารมังสวิรัติ ปราศจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ใดๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ข่าวการเยี่ยมเยียนหมู่กลุ่มและชุมชนบุญนิยม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมณะจากพุทธสถานลานนาอโศกสองรูป ได้เดินทางไปแสดงธรรมและฉันที่บ้านญาติธรรม ในอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ซึ่งญาติธรรมกลุ่มลำปางได้นัดมารวมตัวทำบุญฟังธรรมที่บ้านคุณชินและจันทราโสคติ ญาติธรรมได้ฟังธรรมก่อนฉันและหลังฉันด้วยความยินดีในธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมณะจากพุทธสถานลานนาอโศก ได้แสดงธรรมและฉันที่ชุมชนเพชรผาภูมิ หมู่บ้านฟ้าเกื้อ ตำบลวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ช่วงนี้ผู้ที่อยู่ในชุมชนเพชรผาภูมิกำลังทำผลิตภัณฑ์แปรรูปบุก ซึ่งพ่อครูได้ดำริสนับสนุนอาหารที่ทำจากบุก เพราะมีคุณค่าทางอาหารสูง ใช้แทนถั่วต่างๆได้อย่างดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ญาติธรรมที่บ้านระดมบุญ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้นิมนต์สมณะจากพุทธสถานลานนาอโศก มาเยี่ยมเยียนและสนทนาธรรม ท่านให้แง่คิดว่าหากมีศีลเป็นที่พึ่งแล้ว จะไม่เป็นโรคซึมเศร้า และจะช่วยให้จิตใจมั่นคง เข้มแข็งขึ้น พร้อมเผชิญอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอาจารย์หนึ่ง สมณะบินบนถิรจิตโต และสมณะนวกะสันติอาภัสโร ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนชาวชุมชนสีมาอโศก และได้รับนิมนต์แสดงธรรมก่อนฉันในวันนี้ด้วย
คนที่ยังมีความกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่เพราะว่ายังขาดที่พึ่งที่แท้ในชีวิต ยังไม่มีพระสงฆ์ในใจคือไม่มีศีลห้า ถ้าศีลห้าอยู่กับตนไม่ต้องกังวลอะไรหรอกให้เชื่อมั่นศรัทธาตรงนี้ ส่วนร่างกายก็ดูแลไป อย่างน้อยสิ่งที่เป็นกำไรเบื้องต้นของชีวิตก็คือไม่ทำใจให้ทุกข์ก่อน